อ่ะไปกันที่ผู้หญิงอีกคนดีกว่า
ยังไม่จบ
อาจารย์แหม่มอาจารย์แหม่ม ในแง่คดีความจบละมันมีสองคดี
ค่ะ สองคดีใช่มาดามเชอกับเจ๊แมว
คราวนี้ไปกันที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
พูดถึงผู้หญิงระดับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อาจารย์แหม่มอาจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์
วันก่อนอาจารย์แหม่มเสมาหนึ่งรมว.ศึกษาธิการคนใหม่
ใช่ค่ะ
ลงพื้นที่นครศรีธรรมราช
ลงพื้นที่ ค่ะ
ไปพบปะครูอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาที่นั่น
มันหยุด
ไอ้ที่เป็นประเด็นเนี่ยมันเป็นเรื่องการแต่งกายของเธอ
ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหา
ค้างภาพนี้ไว้ก่อนนะค้างภาพนี้ไว้ก่อนนะ
อืม
เธอไปแบบ สาวมั่นแหละ
อืม
เธอไปในชุดที่โอ้โห บรรดาบุคลากรทางการศึกษาซีดป่าเพราะบุคลากรทางการศึกษาที่ไปรอรับรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการ
อืม แต่งตัวเรียบร้อยมาก
แต่งชุดใหญ่
กระโปรง
แต่งไทยนิยม
ผู้หญิงใส่กระโปรงผู้ชายใส่ชุดเรียบร้อย
ทุกคนนี่โอ้โห
ก็ระดับรัฐมนตรีมา
เต็ม จัดเต็มรัฐมนตรีว่าการมาจัดเต็มแต่ไปดูรัฐมนตรีว่าการสิครับ
ระดับว่าการเลยนะ
แจ็คเก็ตยีน แจ็คเก็ตยีน
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตกางเกงยีน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแจ็คเก็ตดำไม่เป็นไร
แจ็คเก็ตดำ
ยีนก็ยีน
เกงยีน
ไม่เป็นไรแต่ค้างภาพนี้ไว้ก่อนนะสังเกตที่หน้าขาของอาจารย์แหม่ม สังเกตที่หน้าขาของอาจารย์แหม่มจ้องดีๆนะเอาแค่หน้าขานะ เอาแค่หน้าขานะ เห็นรอยขาดไหม
ภาพนี้ยังไม่เห็นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เห็นรอยขาดที่กางเกงไหมไอ้ตรงนี้เป็นรอยขาดจุดที่หนึ่งไง คือปกติเนี่ย
อ๋อ วัยรุ่นไง
แฟชั่นใส่ กางเกงยีนขาดเนี่ยมัน ไอ้จุดขาดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ รู้ๆกันมันต้องขาดตรงไหนมันจึงเป็นแฟชั่นไอ้ขาดตรงไหนไม่เป็นแฟชั่น
อืม
ไอ้ขาดตรงจุดที่เป็นแฟชั่นจุดที่หนึ่งก็คือตรงหน้าขา
หน้าขาก็จะขาดแบบ
เห็นไหมตรงหน้าขา
เล็กๆน้อยๆเห็นไหมอืม
ตรงหน้าขา
อืม
คราวนี้ไปดู จุดขาดจุดที่สอง ตรงหัวเข่า ตรงหัวเข่าเนี่ยมันต้องขาดอย่างเป็นที่ประจักษ์
อืม
มันต้องขาดอย่างชัดเจน ยิ่งตอนก้มๆเงยๆยิ่งตอนนั่งรอยขาดตรงหัวเข่ามันยิ่งอล่างฉ่างมันยิ่งไปเปลือยไม่เช่นนั้นมันไม่ใช่แฟชั่น
ลืมใส่มาโชว์เนอะมีขาดตรงเข่าเหมือนกันน่าจะใส่มาจะได้เข้าเรื่องพอดีลืมไม่ทันละ
ผมก็มีขาดอยู่ตัวหนึ่ง
ขาดตรงนี้แบบนี้แต่เยอะกว่านี้นะอันนี้อาจารย์แหม่มยังขาดน้อยกว่าตัวที่บ้านนี่น้อย
ผมก็มีขาดอยู่ตัวหนึ่ง ผมก็ยังมีขาดอยู่ตัวหนึ่ง
ขาดไหน
ตูดขาด
ไม่แฟชั่นละ
มันนั่งจนเปื่อย
อันนั้นไปใส่นอน
มันใช้จนเปื่อย
ใส่นอนอย่างเดียว
มันใช้จนเปื่อย
อย่าออกนอกบ้านเชียวนะ
ดูสิครับ
ก็แฟชั่น
และดูข้างๆสิครับดูข้างซ้ายข้างขวาของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
โอ้โหชุดเรียบร้อยมาก
เขาจัดเต็ม เสื้อผ้าหน้าผมเขาจัดกันมาเต็มดูคนที่แต่งชุดพระราชทานสีชมพูสิครับนี่มากันแบบเต็มนะแล้วตรงอกเสื้อใครมีเครื่องราชใครมีเครื่องหมายอะไรต่อไม่อะไรจะติดกันเต็มหน้าอกเลยเห็นไหม ใครมีเครื่องราชใครได้เครื่องราชใครได้อะไรก็จะติดกันต้องต้นโอเห็นไหมติดกันเลยแล้วคราวนี้ไปดูท่านรัฐมนตรีว่าการโอ้โห
ติดโชว์ไง ชุดเรียบร้อยอ่ะ
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะ บางคน คือขณะนี้ในวงสังคมก็ถกเถียงกัน ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการ ไปพบปะในลักษณะกึ่งมอบนโยบายแต่งตัวอย่างนี้ได้อย่างไร แต่อีกส้มเสียงหนึ่งของสังคมเขาบอกว่าเชย หัวเก่าจารีตอนุรักษ์พศอะไรแล้ว ทำไมแต่งชุดอย่างนี้ไม่ได้
อืม วันหยุดด้วย
มันเป็นบุคลิกติดดินจะตายมันดีจะตายมันมีความรู้สึกว่ามีช่องว่างกับประชาชนน้อย
น้อยกันเอง
ฝ่ายแรกก็เถียง อ้าว คือใส่แจ็คเก็ตใส่ยีนก็พอก็ทนจะไม่ค่อยไหวแล้วนะแล้วดูที่กางเกงยีนสิขาดอีกต่างหากไอ้อย่างเงี้ยโอ้
คนนี้เขาเม้นดีนะ
ฝ่ายที่สองเขาก็บอกว่า ข้อนี้ไม่เถียงใส่ยีนขาดขาดควรหรือไม่ไม่รู้
อืม
อ่ะ
อาจารย์แหม่มนุ่งยีนเปิดโครงการโคตรได้ใจเลยหลุดกรอบนอกขอบกะลาสุดๆค่ำครึ หลุดกรอบนอกขอบกะลาสุดค่ำครึ อืม
ก็บอกแล้วไงมีสองฝ่ายไง
อืม
ฝ่ายแรกก็บอกว่าเฮ้ย ได้ไง อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าทำไมจะไม่ได้วะ อนุรักษ์จารีตหัวเก่าพศอะไรดูบ้างไหม
เออ
ฝ่ายแรกก็ย้อนถามกลับมา ตอนแรกเห็นยีนเห็นแจ็คเก็ต ก็ กัดฟัน เกือบจะทนได้อยู่แล้วนะเหลือไปดูกางเกงเฮ้ยมันขาด อย่างนี้ได้ไงมันจะเกินอย่างนี้ไม่รับเว้ย
อืม เขาถึงบอกอย่าประมาท ผู้หญิงไทยแม้แต่สีกากอฟก็ทำสะเทือนมาทั้งประเทศแล้วอย่าวิจารณ์เยอะอืม
ทำไมวิจารณ์ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
พูดไปงั้นแหละ
<laughs> ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพมีคนย้อนอย่างนี้เขาบอกว่า ถ้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ บายฮาร์ดอย่างนี้ได้ บุคลากรทางการศึกษาบรรดาข้าราชการที่มารอรับรัฐมนตรีต้องบายฮาร์ดอย่างนี้ได้ด้วยนะ
อืม
ไอซ์ลักชนก
ค่ะ
โอ้โห หนูไอซ์ลักชนกหนูนี่เก่งขึ้นทุกวันนะโอ้โหหนูนี่เรียนรู้มากขึ้นทุกวันนะ หนูนี่สะสม
การเมืองมันสอน
วิชาการเมือง
การเมืองมันสอน
หนูไอซ์หนูรักชนกหนูนี่สะสมวิชาการเมือง
หนู หนูบอกการเมืองมันสอน
เรียนรู้เร็วมากเลย
อืม
หนูกำลังจะได้ด็อกเตอร์แล้วนะเนี่ยหนูรู้ป่ะ ไอซ์รักชนกสวนมับเลยแซวงับทันที โอ้โห รัฐมนตรีเลือกชุดได้ตามอัธยาศัยต่อไปนี้ครูก็ต้องสามารถเลือกชุดได้ตามอัธยาศัยเช่นกันนะจ๊ะ นั่นแน่โอ้โห งับเก่งงับแล้วเป็นกระแสงับแล้วเป็นข่าวงับแล้วถูกสื่อหยิบฉวยไปเป็นประเด็น
อืม อืม
ถูกไหม โอ้โห
แต่ครูบาอาจารย์จะทำอะไรเขาก็คิดเยอะเนี่ยเพราะเขานึกถึงภาพลักษณ์ไปถึงลูกศิษย์ด้วยไง อืม
เราจะมองอย่างนี้อย่างไร ผมเข้าใจว่า by heart ผมเข้าใจว่าใหม่ผมเข้าใจว่าหลุดกรอบ คำว่าหลุดกรอบไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเสียเลยนะ
อืม อืม
คำว่าหลุดกรอบ ถูกต้องไม่หลุดกรอบมันก็อยู่ในกะลาแต่หลุดกรอบไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเสียเลยนะ
อืม
ถูกปะ
อืม
ถูกไหม
หลุดกรอบแบบที่ไม่ถูกตำหนิก็ได้นะ อืม
ที่จริงนะ ถ้าไม่ใส่กางเกงยีนขาดขาด
กางเกงยีนธรรมดา
ที่แฟชั่นจ๋าขนาดนี้นะ
คือกางเกงยีนเรียบร้อยไม่ขาดอ่ะ
ผมว่า มันเบากว่านี้ ผมว่ามันเบากว่านี้
ใช่
ผมว่ามันเบากว่านี้นะ
อืม
ถูกไหม
ใช่
และถ้ามันและผมว่ามันจะเป็นมิติใหม่ ที่น่าสนใจและเร้าใจถ้าอาจารย์แหม่มถ่ายทอดคำสั่งลงไปเลย
วันหยุด
มาต้อนรับดิฉัน ฟรีสไตล์
สบายสบายไม่ต้องใส่ชุด
มาต้อนรับดิฉันฟรีสไตล์ไม่ต้องแต่งชุดใหญ่
เออ
มันจะเป็นภาพการพบปะระหว่างข้าราชการกับรัฐมนตรี
กับรัฐมนตรีแบบ
ในลุคใหม่
อืม
ต่างคนต่างก็ by heart ในเรื่องของการแต่งกาย
แต่เฉพาะช่วงวันหยุดไงเออช่วงวันหยุดนะไม่ใช่วันราชการราชการก็คนอาจจะคิดเยอะแต่วันหยุดไง
โอ้โห ผมว่าโอเคเลยนะ
วันหยุดก็ดูสบายดูมีความเป็นกันเอง
โอเคเลยนะ โอเคเลยนะ
ดูใกล้ชิด
แต่ว่ากันที่จริงถ้าอาจารย์แหม่ม แต่งอย่างนี้ในอีเวนท์ที่ไปสัมผัสกับเด็กๆอ่ะ
นักเรียนได้
ไปใจแลกใจกับเด็กๆไปสัมผัสกับเด็กๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีก
วัยรุ่นเจอนักศึกษาหรือนักเรียน
mood and tone หนึ่งนะ
เพื่อให้เข้าถึงเด็กไงให้มันกลมกลืน
พูดจาภาษา เดียวกันได้มากขึ้น
จะได้คุยกันได้ง่ายปรับเจนให้มันเท่ากันไงปรับเจน